สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ เตือนพี่น้องประชาชน 13 มกราคม 2565 นะครับถ้าพี่น้องไปเจอแบบนี้มาก็ขอให้ระวังกันด้วยสำหรับล่าสุดในตอนนี้มีกรณีที่มีการส่งต่อเชิญชวนคนที่ว่างงานนะครับซึ่งก็มีการระบุข้อความว่า คนที่ว่างงานหรือว่ามองหารายได้เสริมสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับเงินแสนเงินสงเคราะห์และก็เงินสนับสนุนนะครับรับเงินอยู่ที่ 1,400 บาทและรับเงินทันทีหลังจากทำงานและก็ลงทะเบียนเสร็จ และผู้ที่แสดงความคิดเห็นว่ามีความสนใจก็จะได้รับการติดต่อเพื่อรับรายละเอียดทาง inbox เท่านั้นหรือว่าทางข้อความส่วนตัวนะครับซึ่งเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับเงินแสนล่าสุดนะครับทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานก็ได้เข้าไปตรวจสอบและก็ชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวนี้เป็นข้อมูลเท็จและมีการใช้ตราสัญลักษณ์ของกรมการจัดหางานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากการตรวจสอบพบว่าข้อความดังกล่าวไม่ได้มาจากส่วนราชการของทางกรมการจัดหางานทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดและพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลข่าวสารจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานก็สามารถที่จะติดตามได้ที่ทางเว็บไซต์ https://www.doe.go.th/prd/main นะครับหรือว่าทางสายด่วนกรมการจัดหางานเบอร์โทรก็ 1694 เรื่องต่อไปในวันนี้มีกรณีที่มีการโพสต์ข้อความรวมถึงมีการระบุว่าลูกจ้างที่ยังไม่ผ่านการทดลองงานหากใช้สิทธิ์ลาป่วยจะไม่ได้รับค่าจ้างระหว่างการลาป่วยนะครับล่าสุดทางกรมสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานได้ทำการตรวจสอบและก็ขอชี้แจงข้อมูลว่าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริงและมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างจากนายจ้างปีหนึ่งไม่เกิน30วันโดยลูกจ้างทุกประเภทนะครับมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันลาป่วยไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างรายเดือนลูกจ้างรายวันลูกจ้างตามผลงานหรือว่าลูกจ้างที่อยู่ในระหว่างการทดลองงานและที่ผ่านมาลูกจ้างที่อยู่ในระหว่างทดลองงานมักมีความเข้าใจผิดว่าหากลูกจ้างไม่มาทำงานก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างโดยความจริงแล้วไม่มีกฎหมายบัญญัติยกเว้นว่าลูกจ้างที่อยู่ในระหว่างทดลองงานลาป่วยไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างดังนั้นลูกจ้างที่อยู่ในระหว่างการทดลองงานจึงมีสิทธิ์ลาป่วยและมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างปีละไม่เกิน30วันก็คือ30วันทำงานเช่นเดียวกับลูกจ้างประเภทอื่นเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลข่าวสารจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ก็สามารถที่จะติดตามได้ที่ทางเว็บไซต์นะครับ www.labor.go.th หรือว่าจะเป็นสายด่วน 1506 ซึ่งข่าวสารทั้งหมดนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะตามเข้าไปอ่านได้นะครับ ได้ที่ทาง Facebook ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือว่า Anti Fake News Center Thailand ได้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยที่ได้แจ้งเรื่องนี้ หรือว่าเตือนเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ